เราไปดูบรรยากาศรัฐมนตรีใหม่ที่เข้าทำงานวันแรกกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่กระทรวงศึกษาธิการกันก่อนนะฮะรัฐมนตรีศึกษาธิการคนใหม่ก็ต้องบอกว่าเป็นเก้าอี้ประวัติศาสตร์นะเพราะหนึ่งเป็นผู้หญิงสองรัฐมนตรีในกระทรวงก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยสามสาว
ผู้หญิงหมดเลย สามสาวเออแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ต่างกันไปคุณหญิงกัลยา
ครับ อ่า
อ่าคุณกนกวรรณวิลาวัลย์ใช่ไหมคะ
ใช่ที่เป็นรัฐมนตรีช่วย
แล้วก็นี่รัฐมนตรีใหม่ล่าสุดก็คือคุณตรีนุช เทียนทอง
สสพลังประชารัฐนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือฤกษ์ตอน แปดโมงนะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ไปสักการะพระพุทธบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็มีทางรัฐมนตรีช่วยคุณกนกวรรณวิลาวัลย์พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการประจำกระทรวงเนี่ยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับระหว่างนั้นก็มีตัวแทนจากกลุ่มนักเรียนเลวสองคนมาด้วยนะเอาเค้กรูปตึกกระทรวงศึกษาธิการมามอบให้กับรัฐมนตรีศึกษาธิการนี่ฮะ มาเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งใหม่โดยหวังว่าจะเข้ามาช่วยปฏิรูปการศึกษาในส่วนที่ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมนี่ก็เป็นช็อตสำคัญของวันนี้เลยก็ว่าได้หลังจากก่อนหน้านี้ที่เราเห็นว่ากลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยก็จะยืนอยู่อีกขั้วหนึ่งกับทางกระทรวงศึกษาที่ผ่านมานะหลังจากก่อนหน้านี้เก้าอี้รัฐมนตรีท่านเดิม
ค่ะ เออ แต่ไม่รู้ว่าให้เค้กเนี่ยมีความหมายอะไรหรือเปล่าไงเพราะว่า
อ่า
มีคนก็ไปวิเคราะห์กันเหมือนกันว่าให้เค้กนี่คือเหมือนถึงว่าเฮ้ยให้เป็นเค้กก้อนกลมๆเลยนะอย่าไปแบ่งเค้กกันนะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่านี่คือการวิเคราะห์จากสิ่งที่น้องเขาเอามาให้ไงใช่ไหม
อ่า ฮะ ลึกซึ้ง
ลึกซึ้งหน่อย
ลึกซึ้งนะแต่ตีความยังไงก็ได้คุณผู้ชมฝั่งของรัฐมนตรีเองบอกไม่หนักใจนะครับที่ถูกมองว่าเป็นรัฐมนตรีฝึกหัดนะครับที่ต้องเข้ามาดูแลบริหารกระทรวงขนาดใหญ่แม้ว่าจะไม่ได้เรียนจบหรือว่าเชี่ยวชาญทางด้านการศึกษามาก่อนแต่มองว่าเป็นเรื่องท้าทายเพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีผู้บริหารและข้าราชการที่มีความสามารถนะจึงพร้อมที่จะเข้ามาช่วยบริหารทำให้เกิดการผลักดันนโยบายการศึกษาที่ได้รับปัญหาที่มีปัญหาเนี่ยให้แก้ไขปัญหาได้โดยเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับส่วนข้อเรียกร้องต่างๆของกลุ่มนักเรียนเลวทางรัฐมนตรีศึกษาธิการบอกว่าขอให้มองเป็นเรื่อง
ค่ะ
positive เพราะว่าพวกเขาเป็นเยาวชนเราจึงต้องเปิดใจรับฟังข้อเสนอต่างๆครับ
อ๋อพี่ไม่หนักใจนะพี่ว่าเป็นความท้าทายเพราะว่า เอ่อจริงๆแล้วเอ่อกระทรวงศึกษานี่พี่เชื่อว่าพี่พี่เรามีบุคลากรที่มีความ ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะบุคลากรที่มีความสามารถแล้วก็มีความเก่งอยู่ในมีความ specialist ทางด้านการศึกษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ไม่ได้ห่วงไม่ได้หนักใจคือหน้าที่ของของของดิฉันเนี่ยก็คือเข้ามาเป็นเหมือน เซตทุกอย่างให้ทุกคนเข้ามาเหมือน cooperate เนาะคือเข้ามาร่วมกันแล้วเราก็ผลักดันนโยบายออกมาให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดให้ออกมาเอ่อ เอ่อเรียกว่าไงให้เร็วที่สุดให้ ให้แก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าจะแก้ทุกเรื่องมันอาจจะไม่สามารถทำได้แต่เราคิดว่าเรื่องอะไรที่มันจำเป็นก็คงต้องพยายามเร่งด่วนแล้วก็ทำก่อนค่ะ
รัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงอีกท่านนะฮะคุณสินิตย์ เลิศไกรวันนี้ก็ไปที่กระทรวงพาณิชย์นะครับเข้าทำงานในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นวันแรกถือฤกษ์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการนะครับโดยมีรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ให้การต้อนรับครับคุณจุรินทร์ได้แบ่งงานให้คุณสินิตย์รับผิดชอบสามกรมนะครับก็คือกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกรมทรัพย์สินทางปัญญาและกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและองค์การมหาชนที่มีอยู่ทั้งหมดนะฮะคุณสินิตย์บอกว่าจะเน้นการทำงานที่เป็นทีมนะครับแล้วก็ยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อที่จะผลักดันงานไปสู่เป้าหมายให้เศรษฐกิจเติบโตสู่เศรษฐกิจยุคใหม่อย่างยั่งยืนเดี๋ยวต้องรอดูผลงานจากรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ท่านนี้